แหล่ พอใส่สุดแดงแป๊ด หัวย้องหยอง เขียนคิ้วโก้งของโน่งตาดำปื้อปื้อมา ปากเพื่อกับบานบานเพิ่นแห้งท่าลิปสติกแดงๆมานี่เบิ่งไกลๆว่ามันก้นไก่ระบาด อาตมาพระอยู่เป็นหมู่เด้อเป็นหยังน้อมา เพิ่นปลดทุกข์บ่เป็น เข้าไปเพิ่นก็กราบว่ามันฟักลาบบ่โลด ก้มก็ฟันปอกปอกอาตมาก็เลยถามว่ามาแต่ไสละนาง
มาแต่ในกั้นทะลักหลวงพ่อ
เจ้าเฮ็ดอีหยัง
ขน่อยเป็นครู
มีหยังเหรอ
บ่มีหม่องเพิงหลวงพ่อบ่มีหม่องไป
มันมาสิอึดหม่องไป เจ้าขับไปฮอดประเทศจีนบ่ก็ได้ตัว
บ่แม่นแนวนั้นหลวงพ่อ
เป็นอีหยัง
ผัวขน่อยมีเมียน้อย
มีเมียน้อยสิเฮ็ดจังได๋ล่ะ
อยากให้หลวงพ่อซอยแหน่ขน่อย
ใส่พระบ่ไปนำผัวคือ เบิ่งที่ผัวเสียก็ไปหาพระ เจ้าคือจังได๋จะมาสิมาให้พระบอกอิหยังเจ้า
เขาว่าหลวงพ่อแก้ปัญหาดีๆเพิ่นว่า
บุญ หลวงพ่อเป็นศิลานีซะบอก ผัวมันเป็นอีหยังผัวจะเฮ็ดงานหยัง
เป็นครูนำกัน
เขามีเมียน้อย
โดยข้าน้อย
เมียน้อยจักปี
18 ปี
อยู่ไสล่ะ
อยู่ในห้องอาหาร
เจ้าจักปี
38
ก็ปล่อยไปซะติล่ะผัวกับคู่มันบ่มักดีก็ปล่อยไปโลด
ปล่อยบ่ได้เด้อหลวงพ่อผัวทั้งคน แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ได้หน้ามื่นปั้นนี่ แต่มันไปกับพออ้อนี่ล่ะไปแต่สร้างพะโลก
ไปลงใส่กับพออ้อนำติละวัด โอ้ยก็เฮ็ดจังได๋ล่ะนาง เขาก็คู่เฮาก็คู่กันในเมื่อเขาบ่มักดีปานนี้ถ้าเป็นอาตมาก็ ปล่อยไปเลยแล้วให้ธรรมชาติลงโทษมันเอง
ก็ปล่อยไปแล้วหลวงพ่อบ่เคยมีความหัก
เอาผลมาหายหลวงพ่อ เบิ่งติดอะมาปรึกษาเฮายังมาหายเฮาตื่ม อยากได้ผัวคืน
โดย
โอ้ย แม่นอาตมามันบ่โหซ่าแล้ว
หลวงพ่อลูกทั้ง3คนเด้ แต่กี้แต่ก่อนเขาบ่ได้บอกอย่างปานนี้เนาะ
เอามาให้พระเบิ่งอีกแล้วบัด อยากได้คืนโดยข้าน้อย คันอยากได้คืนล่ะสิเชื่อหลวงพ่อบ่ล่ะ
หลวงพ่อว่าเบิ่ง พอเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดนำ
แต่ละมื้อผัวเจ้ากลับจักทุ่ม
4-5 ทุ่ม
เป็นจังไดล่ะมา
เมาคู่คืน
มาฮอดจะว่าจังไดล่ะ
ไปเมาใต้ใช่มาบักภาคนี่
โอ้ย เจ้าคือไปเว้าจังสันนะ
มันจะหายแล้วหลวงพ่อ
คนโบราณนั่นเขาบ่ให้ด่าผัวตัว วันพระเขาก็ให้เก็บดอกไม้ขอขมาผัวตัว เขาจังได้ผัวคืนจะไปเว้านั่นนี่เจ้ามันสิได้คืน
เขาชัวป้านนี่บ่ขอขมาด้วยสิตีนถ้ำคักๆล่ะบ่ว่า
เอา มาปรึกษาหลวงพ่อหรือว่าสิมาตีน อาตมาก็เลยนั่งคิดในใจว่าไปตะเข้าป่าพะโล แลกะแล หัวกะหยอง แต่งโตก็บ่ถือบ้านถือเมืองเขา เอาไปยิ่งสิแต่งโตให้ไผเบิ่งก็บ่แต่งให้ผัวเบิ่ง อาตมาเหลียวเบิ่งจังซี่ก็ฮู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เอาแต่ใจตัวเองเคยข่มผัวมาตลอด บ่ได้ดังใจก็เครียดติล่ะ สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล ไม่ยิ่งแต่งตัวให้ไผเบิ่งเขาบ่แต่งให้ผัวเบิ่ง แห่งเป็นระดับคู่ซ้ำคือพยาบาลจังซี่คือกันแม่นบ่ล่ะ ถ้าแต่งตัวตั้งแต่ปั๊บพ่อชุดนี้ถูกสเปคพ่อไหม ก็ต้องถามผัวแม่นบ่ล่ะ ถ้าผัวว่าโอ้ยแม่ชุดนี้มันสวบสวาบเกินไปแล้วมันไม่เหมาะเลยแม่ขอร้องนะแม่จะถอดซะทีไรบ้างนะ
ถ้าพ่อไม่ชอบแม่ก็ไม่ใส่หรอก
ก็ว่าจังซั่นแม่นบ่ล่ะ อันนี้อีหยังแหล่ว่าสั่นก็ยังแดงแป๊ดอยู่ แต่งตัวเอาแต่ใจเจ้าของปากกระบาลเพอเวอร์เนี่ย เขาก็ทาลิปสติกสีครีมแต่ตัว อันนี้ไปทาแดงแป๊ดกับเบื้องก้นไก่ดบักไก่นึง แต่งโตก็บ่เป็น แต่พอคือแต่งเป็น <laughs> ก็หลวงพ่อที่แต่งเป็นกันย้อนเนี่ยย้อนหลวงพ่อเป็นนักร้องอะไรอยู่ในห้องอาหารนั่น มันเบากันเนี่ยพวกนักร้องน้ำกันเขาเบากัน มันก็เลยหูเรื่องการแต่งโตการแต่งหน้าเบิดนะ ก็เลยว่าเบาได้ที่สะดอกได้เปรียบพระองค์อื่นเรื่องยิ่งศิละ อาตมาก็เลยเลี้ยวเบิ่งหันโอ้ยก็เป็นตะเขาป่าปะโล คนโบราณเขาขอขมาตัวนาง ถ้าอยากได้ผัวคืนแต่ต้องใจเย็น <coughs> ดูเขาดูเรา เจ้าเคยเขาเบิงบ่ล่ะห้องอาหารเนี่ยเขาต้อนรับจังใด เคยเบิงบ่ล่ะ
บ่ได้สังเกต
บ่แต่เข้าห้องอาหารปั๊บ สวัสดีครับป๋ายินดีต้อนรับนะคะ เชิญนั่งค่ะ เขาก็นวดแข้งนวดขาให้
ทานอะไรดีครับป๋า
อะไรก็ได้ที่มาอร่อยตอนนั้นก็เอาอะไรเราบอกแบบ บักเถิกว่าแต่ถือไม้ขาเท่านั้นล่ะมันก็อะไรก็ได้เราก็เราเนี่ย อันนี้อีหยัง บ่แต่ผัวเมามาก ไปเมาตายซะมาบักผัก เจ้าบ่ได้ผัวขึ้นเด้อแนวนี้ ดูเขาดูเรา ถ้าอยากได้ผัวขึ้นบ่แต่เมามากสวัสดีค่ะ มื้อนี้คือเมางามแต่พ่อ ก็จังสิตัวมันจังสิได้ผัวคืน ถ้าเมียสลาดตรงบ่ปราบ ปราบผัวนี่ปราบง่ายๆเด้บอกซื่อๆเด้ ที่ปราบยากเพราะหยังเจ้าของไปด่าเขาหลายโพด นี่แนวคนโบราณบอกไว้นี่ถูกต้องเลย จังว่าคนโบราณเพิ่นให้ขอขมาผัวให้ล้างตีนให้ผัวเพื่อหยังให้ลดทิฐิลง ถ้าลดทิฐิลงเนี่ยมันเข้าได้เบิดเด้บ่ว่าแต่ผัวฮอดประชาชนทั่วไปมันก็ได้ตัวแม่นบ่ล่ะหมอ <laughs> จังว่าอยากได้ผัวขึ้นน่ะจน ท่าทางพะโล้เว้ย ผู้ลังคนเนี่ยด่าบ่เศร้าเด้ ตีบ่เศร้าจนเคยโต บ่แต่ผัวเมามาเมาอีกแล้ว บ่ทัน ตีโลด มาภาคมึงจะแม่นเมา อุ้มลูกนำเด้ ลูกก็เว้าเป็น
ปากมึง ด่ามันลูกหลานด่ามันจับมือตีพรปักมึงปักมึง
อ้อยจะได้จะเอ็ดเสียรอว่าหลา ปักมึง
ปะปังมึง
ด่าจนเคยโต เคยจังไหนบัดนี้อาตมาไปบิณฑบาตบักหำเฮ็ดหยังเอ้ยว่าซั่นมันเลี้ยวเบิ่งหน้าอาตมา
หลวงพ่อพังมึง
ของแม่มันพาว่า นี่ จะว่าถ้าอยากปราบผัวใดดีๆนั่น อย่าไปเว้าย่ำเมา ถ้าผัวเมามากจังซี่ เฮาบ่ได้เว้ากับผัวเหิงเติบแล้วปล่อยให้มันเมาคักๆจังซี่ป่ะบัดมันเมามาว่าซั่นเฮาบ่ปากนั่งเบิ่งมันตักน้ำอมไว้โลด บ่แต่ผัวเขามาปั๊บอ้าวเท่าไรนั่งอยู่เลยบ่ แล้วอย่า ผมไม่หันละอย่าปาก เดี๋ยวใส่ลูกนอนบ่ล่ะตอนนี้ แม่นยังมื้อนี้คือเฮ็ดหน้าจังซั่นล่ะไป เครียดให้ผัวแห้งแต่ว่าผัวกินเหล้าซ้ำเลยกันแล้ว ไอ้อย่างว่ามื้อนี้คือบ่เว้าบ่จาแล้วกูบ่คือจังด่าบ่เศร้ามื้อนี้คือเฉยๆอยู่เหรอเฒ่า ฮะ หรือเจ้าขี้หอดบ่เฒ่าขี้หอดว่า ขี้หอดแนวนี้มันปวดขี้แล้วบ่ฮะ ยาเสียปาก หนาเขามาใกล้ๆก็จัง ผัว เอ๊ะอีหยังว่าเมียกูคือบ่หาย อีหลีน้ำมันนอกมันหน้านี่ถ้าสลาดดิผัวบ่ไปใส่ดอก บ่แต่ผัวเมามากก็ยืนเหี่ยวจากกลางทางเมียก็ไปยืนบังคึบให้ อีหยังละเฒ่า
เฝ้าเหี่ยวอายคน
อ้อยเมียเฮาบ่กรีดรอ เบิ่งเมียบักสิงตีกันบ่เศร้า เมียเฮาวันเหี่ยวบ่ได้ก็ไปยืนบังให้ผัว อ้อย หาคือเจ้าบ่มีนั่นในประเทศไทย อ้วนก็สร้างนะอ้วนคือโอ่งก็ตามรอ แต่เมียมีคุณภาพ อย่าไปด่าผัว ถ้าหมู่มากินน้ำผัวหลายๆเบิ่งสิผู้ลางคนก็ไปด่าต่อหน้ากันเลยเด้ให้มันสแตกบ่เศร้าหั่นกูบ่ทนสิล้างถ้วยล้างซ้ำนี่เมียก็บ่ดีคือกันได้จังซี่ บ่แต่มากินก็เชิญค่ะ ตามสบายเด้อค่ะ มา 2-3 เทื่อก็จังเชิญเด้อขอ อย่าสิกัดแห้งแขวนะ ถ้ามันเกินโควตาบาดนี้ก็กินเขาแล้วไปนั่งรัดมันอยู่กลางทางพุ่น บ่ได้เห็น เสี่ยวผัวมาพอเสี่ยวพอเสี่ยวมาพี่ ไม่ยังละพอเสี่ยว อันถ้ามันเกินโควตาบาดนี้ก็กินเขาแล้วไปนั่งรัดมันอยู่กลางทางพุ่น บ่ได้เห็น เสี่ยวผัวมาพอเสี่ยวพอเสี่ยวมาพี่ ไม่ยังละพอเสี่ยว อันบ่มีหม่องปรึกษาเด้อ คือเห็นแต่พอเสี่ยวผู้เดียว เพราะว่ามัน บ่กล้าจะไปปรึกษาผู้อื่น ไม่ยังล่ะ เงินมันเบิด ให้ยืมแน่พอเซียวจัก5,000 2 เดือนสิให้ดอกร้อยละ10แล้วพอเซียวบ่มีหม่องเพิงเด้ เข้าว่าสักกะสิบ่ก็เด้อก็ว่าสักกะสิบ่ก็เมียบ่ให้ มันบ่มาจักเทื่อดอกบักอันนี้ เจ๊จะไปหาเว้ากันปานนั้นเจ๊จะไปหาด่ากัน ถ้าพูดว่าผัวมึงคือเมาบ่เศร้าแท้ อีอันนี้ผัวมึงคือเมาเมาก็สร้างผัวกูตัวแม่นผัวมึงตัว